วันที่ 31 กรกฎาคม 64 อีเอสพีเอ็น สื่อดังระดับโลกตีข่าว "ปิศาจแดง" แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก อังกฤษกำลังเดินหน้าคว้าตัว เอดูอาร์โด คามาวิงกา กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของแรนและคีแรน ทริปเปียร์ แบ็กขวาของ "ตราหมี" แอตเลติโก มาดริดมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟเฟิร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้เป็น 2 รายต่อไปสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพแล้ว 3 รายคือทอม ฮีตันผู้รักษาประตูที่ได้มาฟรีๆหลังจากหมดสัญญากับแอสตันวิลล่า เจดอน ซานโช ปีกจากโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์และราฟาเอล วารานกองหลังจากเรอัลมาดริดอย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่าโอเล่ กุนนาร์ โซลชายังต้องการเสริมทัพอีก 2 รายก็คือคามาวิงกาและทริปเปียร์ทั้งนี้ทริปเปียร์มีกระแสข่าวว่าจะรออย่างใจเย็นจนถึงช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อที่จะได้ย้ายไปอยู่กับปิศาจแดง ขณะที่คามาวิงกาที่เหลือสัญญากับแรนอีกแค่ 1 ปีก็มีแนวโน้มสูงที่จะย้ายทีมเนื่องจากต้นสังกัดของนักเตะคงไม่อยากเสียแข้งดาวรุ่งพุ่งแรงรายนี้ไปแบบฟรีๆ